ที่รักกินเยอะๆนะ
เขากินเยอะอยู่แล้ว
แต่ว่าปกติเนี่ยเขาไม่เคยเห็นหมีเนี่ยกินแตงโมเลยนะวันนี้หิวหรอ
ใช่หิวเขาอยากกินด้วยแล้วก็อากาศก็ร้อนด้วยเลยอยากกิน
อ๋อยถึงว่า ร้านนี้เนี่ยก็ตกแต่งดีอยู่นะบี
ใช่สวยเลยอ่ะมันเป็นร้านเปิดใหม่เหรอ
ใช่แล้วมันเป็นร้านกาแฟเปิดใหม่เลยแหละดูสินักเรียนเนี่ยเห่อมากินเต็มเลยแล้วก็ร้านนี้นะมีมุมถ่ายรูปสวยๆด้วยแหละเธอว่าไหม
ใช่ถึงว่าทำไมนักเรียนมากินกันร้านสวยจริง
จริงจะว่าไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนกลับบ้านเนี่ยเรามาเซลฟี่สักรูปด้วยกันดีไหม
ได้ถ่ายเก็บไว้ก็ได้
ก็ต้องถ่ายแหละเพราะว่าถ้าบีไม่ถ่ายเนี่ยเขาจะโกรธบีบีเขาเนี่ยไม่ได้มีรูปคู่ด้วยกันนานแล้วนะ
ก็จริงไม่ได้ค่อยได้ถ่ายรูปกันเลยเนาะ
จริง ปาบีอิ่มยังเนี่ย
ใกล้แล้วเนี่ยแล้วเธอไม่กินอะไรเหรอ
เขาไม่กินเขากำลังไดเอทอยู่นะบีเดี๋ยวเขาจะพาบีอ่ะเดินให้ทั่วๆร้านก่อน
ได้เลยเขาอยากดูทางร้านเลยอะว่าสวยไหม
ไปสิไปสิ ดูสิดูสิเธอนักเรียนเต็มร้านเลยอ่ะ
เออแสดงว่าก็น่าจะอร่อยจริงแหละเนาะ
ใช่ หูยจะว่าไปแล้วเนี่ยเด็กสมัยนี้นะก็มีกันเป็นคู่ๆเลยนะแต่ว่าคู่นี้เนี่ยต่างคนก็ต่างเล่นมือถือนะบีเหมือนเราสองคนเลย
ไม่ใช่แล้ว
ใช่เธอชอบเล่นมือถือไม่สนใจเขา
สนใจตลอด
แหละอ่ะนี่คือร้านกาแฟที่มาเปิดใหม่น่ะเป็นไงบ้างเธอ บรรยากาศก็ดีอยู่นะสวยเลยแหละ
ใช่บรรยากาศสวยเขาตกแต่งสวยดีนะ
และนี่คือเป็นทางเข้าของร้านโอ้โคตรใหญ่เลย
ใหญ่จริงเขาแต่งแบบสไตล์มินิมอลอ่ะใช่ไหม
ใช่ ข้างในก็ตกแต่งดีอยู่นะบีหรูหราดีอ่ะดูสิ
เออดูดีจริงเธอ
พนักงานที่นี่นะก็ดูดีอยู่นะบี
เขาเห็นคนเนี้ยคุ้นๆหลายรอบแล้วนะ
อ๋อก็คือว่าพนักงานคนนี้เนี่ยเขาน่าจะเป็นคนเดียวกับคนที่อยู่ในร้านคาเฟ่หรือเปล่าอันนี้เนี่ยอาจจะมารับจ็อบนะ
ใช่เหรอไม่ใช่เขามีแฝดเหรอ
ไม่น่าใช่หรอกบี
เหมือนมากเลยนะหน้าตายันท่าทาง
ใช่ ไหนดูห้องน้ำร้านค้าสิโอ้โห ห้องน้ำก็โอเคอยู่นะแต่ว่า เดี๋ยวมันเป็นแบบโถส้วมรวมของหญิงแล้วก็ชายเลยอ่ะ
ใช่ก็แบบพร้อมกันเลยไงทีเดียว
อ๋อก็คือจะบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำรวมใช่ไหมล่ะ
ใช่
ก็แสดงว่าร้านนี้เนี่ยก็น่าจะกำจัดพื้นที่เหมือนกันน่ะใช่ไหม
ใช่และร้านนี้มันอ่านว่าอะไรไหนเธออ่านให้เขาฟังดิ
ร้านนี้อ่านว่า อ้าว
มันอยู่ตรงป้ายใช่
อ๋อตรงนี้เหรอ เบอร์เกอร์ คาเฟ่
เฮ้ยอ่านถูกด้วยเหรอ
ใช่ เป็นไง
โคตรเก่ง
เออ โถเธอ แฟนเธอเนี่ยนะ ก็ไม่ได้บื้อขนาดนั้นหรอกนะยะ
ไหนลองดูที่จอดรถดีใหญ่ไหม
ที่จอดรถหรอก็โอเคอยู่นะ ดูสิ มีทั้งจักรยานแล้วก็มีทั้งรถใหญ่เลย
ทำเลก็สวยอยู่
เออ นี่จะบอกนะว่ารถพวกนี้เนี่ยคือรถของนักเรียนน่ะ
เออใช่เปล่าเธอเด็กสมัยนี้ขับรถเป็นแล้วนะ
จริงนี่มันลูกคนรวยนี่นา
อืมน่าจะลูกคนรวยแหละเขาว่า
หมีไปเถอะกลับบ้านไปหามะพร้าวเฉาก๊วยกันดีกว่าไหม
ได้ไปสิคิดถึงลูกเหมือนกัน
บีไว้เราเนี่ยไปกินกันอีกนะร้านเดิมอ่ะ
ได้กินอีกก็ได้อร่อยขอติดใจ
จริงดูสิร้านอะไรก็ไม่รู้สวยๆไปเหอะรีบกลับบ้านไปหาน้องแมวของเรากันดีกว่าคิดถึงเฉาก๊วย
ใช่เขาคิดถึงมะพร้าวด้วย
แน่ก็แง่แหละ
เฮ้ยกินเสร็จก็เดินเลยย่อย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ บีได้ยินไหม
ฮะ
ได้ยินเสียงแมวไหม
เออได้ยินอยู่แบบ เบาๆอ่ะ
มันคือเสียงแมวใช่ไหม
เออใช่นี่หว่าเธอ
บีเราคงไม่เจอเรื่องขนลุกกันตั้งแต่หัววันหรอกนะ
บ้าเธอคิดมากเขาก็ได้ยินนะแต่เบาๆอ่ะ
เอองั้นเราไปตามหาเสียงแมวดีไหม
ได้นะลองดู
ไปแล้ว
ไหนเสียงมาจากตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยแถวนี้มีแมวด้วยเหรอ
นั่นสิจะมีแมวหลงด้วยเหรอเธอ
ใช่ตรงนี้ตรงนี้เธอเสียงเนี่ยมันเริ่มใกล้ขึ้นแล้ว
เออเออเขาได้ยินแล้วเธอ
ทางนี้ทางนี้เอ้ยนั่นไงบี
เออนี่ไงเธอ
เอ้ยน้องแมว
น่ารักด้วยมาทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะมีแมวตัวสีขาวมาอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
นั่นสิเขาเพิ่งเคยเจอน่ารักด้วยเธอ
โอ้โหแต่ว่ามันเป็นแมวจรจัดจริงๆเหรอเธอดูสิมีทั้งทีวีทั้งโซฟาเลยนะแมวที่ไหนดูทีวีวะบี
น่ นั่นนี่น่าจะเป็นแมวพวกลูกคนรวยเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้นะเอ๊ะหรือว่าแมวตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นแมวที่ตกกระป๋อง
เออก็เป็นได้เธอ
เออแต่บีรู้ไหมว่าอาหารแมวที่วางอยู่ตรงนั้นน่ะไม่ใช่อาหารแมวธรรมดานะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือเนื้อออสเตรเลียที่เขาชอบกิน
เออเธอจะไปแย่งมันกินไหมล่ะ
บ้าเหรอ คือเขาว่าจะสื่อว่าแมวตัวนี้เนี่ยเป็นแมวพูดดีนะสิแบบว่าแมวตัวนี้คือกินอาหารคนได้ด้วยเหรอ และดูนั่นสิ มีโคล่าด้วยนะ เขาเกิดมาเนี่ยไม่เคยเห็นแมวตัวไหนนะกินโคล่าเป็นเลย
นั่นสิหรือว่าเขาเอาวางไว้เฉยหรือเปล่า
โถทั้งน้องแมวเหมียวเอาไงดีบีสงสารแมวตัวนี้จังเลยอ่ะเอาจริงน้องก็โคตรน่ารักเลยนะ
ใช่น่ารักจริงเธอสีขาวด้วยเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเธอลองดูสิ
ฮะ
ลองดูสิ
จะให้เขาดูตรงไหนละบีจะบ้าเหรอคือเขาว่าชอบแมวตาสีฟ้ามากๆเลยอ่ะ ดูสิแถวนี้เนี่ยโคตรเปี่ยวเลยอ่ะใครกันนะใจร้ายเหลือเกินนะเอาน้องแมวมาทิ้งไว้เฉยเลย
หรือว่าเราจะเอาไปเป็นเพื่อนในนี่ไหมล่ะลูกเราไหมล่ะ
เฉาก๊วยกับมะพร้าวเหรอ
ใช่
เอ้ยก็คือเธอจะบอกว่าเราควรที่จะงอกแมวเพิ่มอย่างนั้นเหรอ
ใช่ก็อีกตัวเดียวไม่เป็นไรสงสารน้อง
โอเคโอเคเอาล่ะเจ้าแมวเหมียวฉันก็ไม่รู้นะว่าเธอชื่ออะไรน่ะแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยฉันกับแฟนฉันน่ะจะดูแลเธอเองไปบีอุ้มเร็ว
ป่ะ
มาแล้วมาเร็วกลับบ้านเรากันดีกว่านะ
ป่ะกลับบ้านเรากันดีกว่าเธอว่าลูกเราจะชอบไหม
ต้องชอบสิ
ใช่เขาก็ว่างั้นแหละเพราะลูกเราไม่เคยแบบทำร้ายใครเนาะ
ใช่เธอแต่ว่าเขาเนี่ยก็แอบตื่นเต้นนะบี
ใช่เขาก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
อยู่ดีๆเนี่ยก็ได้แมวเพิ่มอ่ะ
นั่นสิเป็นภาระเราปะเนี่ย
ไม่เป็นภาระหรอกน่าเธอก็คิดมากที่รัก
เขากลัวลูกจะงอนเราอะสิ
ไม่งอนไม่งอนเขาเชื่อว่าเฉาก๊วยเนี่ยจะต้องชอบน้องแมวตัวนี้มากแน่ๆเลย
มะพร้าวจะชอบหรือเปล่า
ก็ต้องชอบสิไปกัน
ไหนพาไปให้เห็นหน่อยสิ
อ้าว เฉาก๊วยไปไหนอ่ะบ
เอา
ี
เธอลูกเราหายไปไหนหมดเนี่ย
เฉาก๊วยหายอ่ะ เฉาก๊วย เฉาก๊วยอยู่ไหนลูก
เอาเธอลูกเราหายไปไหน
หลังบ้านก็ไม่มีเอ้าบีเฉาก๊วยไปไหนไม่รู้
อ้าวลองไปดูบ้านเขาไหมเพื่อเจอ
อ๋อไปแล้วไปแล้วเผื่อว่าเฉาก๊วยเนี่ย อาจจะอยู่บ้านบีก็ได้
ใช่อาจจะวิ่งไปหามะพร้าวเปล่า
เออสิเอ้ย อะไรอ่ะ
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยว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  บีมันใช่ปะเนี่ย
นั่นสิกำลังโยคะกันเลยน่ะกำลังเต้นอยู่เลยน่ะ
เอ้ยแปลว่าเฉาก๊วยกับมะพร้าวเนี่ยกำลังอารมณ์ดีแน่ๆเลย
ใช่เขาว่ากำลังลมณ์ดีเราต้องแบบรีบเข้าไปนี่แล้วนะ
เออไปเร็วไปเร็วไปเร็ว นี่พวกหนูสองคนกำลังทำอะไรกันอยู่จ๊ะมาม่าหนูกำลังฝึกเต้นอยู่ นี่เน่นี่เน่พี่มะพร้าวชอบใหญ่เลย
ใช่ครับมาน้องเต้นน่ารักจัง
โอ๊ยตายแล้วเอ็นดูมากๆเลยมาก็ตามหาพวกหนูตั้งนานเนี่ยมาม่า มาม่าอุ้มใครมาครับอ๋อหนูนี่เป็นเพื่อนใหม่ของพวกหนูนะอย่าเพิ่งโกรธป๊ากับป๊านะลูกพอดีว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาโดนทิ้งมานะสิ
โอ้น่าสงสารจังเลยครับมา
โอ้ใช่ครับใช่ครับมาม่าหนูก็สงสารเขาเหมือนกันนะครับ พวกหนูไม่โกรธมาม่าหรอกโอ้ยเธอเป็นไงบี
ใช่เขาบอกแล้วลูกเราไม่โกรธหรอกน่ารัก
แต่ว่าตั้งแต่ม้ากับป๊าอุ้มเขามาเนี่ยเขาก็ไม่พูดแล้วนะลูก
เดี๋ยวเรื่องนั้นผมจัดการกับเจ้ากล้วยเองครับ
ได้เลยจ้ะม้าคิดว่าเขาเนี่ยก็คงยังไม่กล้าพูดหรือว่ากำลังตกใจอยู่แหละเอาล่ะต่อจากนี้นะพวกหนูเนี่ยก็จะมีเพื่อนใหม่แล้วยังไงม้ากับป๊าเนี่ยก็ต้องฝากหนูสองคนเนี่ยดูแลน้องให้ดีๆด้วยนะส่วนน้องคนนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงนะจ๊ะอาม่าจริงเหรอดีเลยครับผมชอบเลยเดี๋ยวผมจะดูแลน้องเองนะครับ
ได้แล้วครับมาม่าเดี๋ยวผมจะดูแลกันเองครับ
เอาล่ะเอาล่ะอย่างนี้ป๊ากับมาก็ดีใจแล้วจ้ะลูก ส่วนชื่อของน้องคนนี้เนี่ยขอยังไม่ตั้งแล้วกันนะเพราะเผื่อว่าเจ้าของเนี่ยอาจจะมาตามกลับไปก็ได้นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอรับเลี้ยงน้องเนี่ยไปสักพักก่อนแล้วกันนะเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปของพวกเราในวันนี้หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบกันนะ1 2 3
ใช่แล้วครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ
ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายครับ
ใช่แล้วครับฝากตามดูคลิปเก่าๆด้วยนะครับ
บ๊ายบายค่ะ